สุดมาก อื้อหือ อื้อหืออ่าฝนตกตก โอ้โหงามเลย เดี๋ยวไปลองก๋วยเตี๋ยวกันนะครับผม ม่วงหาวมะนาวโหเปรี้ยวสะใจแน่นอน หนามด้วย งามงาม ดุมาก เนี่ยครับ สะใจแน่นอน เลย มากินน้ำตาลตัวนี้ครับเอาไปเอาไปเร็วขนไป ลองก็รุนแรง สวัสดีครับผม มา เจอกับหัวขาก่อนเลยขาแก่แซ่บเลยครับต้มใส่ปลาคอ เนื้อตุ๋นนะ สุดมาก อื้อหือ ปลาก๋วยเตี๋ยวแซ่บมากครับผม สุกแบบ สุด มาคำนี้ข้าวเผ็ดหอม ก็เข้ากันมาก อื้อหือ อื้อหือ กรอบมาก ดูเนื้อครับ โอ้โหเท้าด้วย อื้อหือผมก็ต้องแบบ มาครับม่วงหาวมะนาวหู เจอกับสิ้น โอ้โห อื้อหือ ผัดพริกเกลืออื้อหือ อื้อหือ อืมเขาปรุงรสไม่เส้นนะครับรสแกงเขาดี เส้นหวานหอมมากเลยกันสุดยอดมาก กลับมาลองถั่วทางร้านครับผม จิ้มกะปินี่เพิ่นได้แหละครับผมรับรองก๋วยเตี๋ยวแซ่บปะเนี่ย แต่ว่าตะเกียบจะล่นไม่กินแบบนี้ ไปก่อน โอ้โห สุดมาก อืม <laughs>
ไม่กิน เราไม่ทำเพื่ออะไร
กรอบ อร่อย นะครับยาสมุนไพรนะครับเนี่ยยอดมะลุมนะครับ กินแล้วบอกเลย ต้านเบาหวานได้ครับผม
เราไปทำแบบนี้เกี่ยว ตัวมือ
อื้อหือ
อะไรวะ โอ้ยหัวโขกโขก หัวโขก เอายิบยังกิน เฮ้ย
อื้อหือ ครับเดี๋ยวเนื้อลูกชิ้นหมู อื้อหือ
เราผู้ใดเข้าไปไหนเลยคุณเนี่ย เมื่อไหร่มันร้านไหนก็ตกกับ ตามอนนะ อืมที่ประตูที่แรกบอกว่าเย็บเลย
เนื้อ
ไม่รับ ที่ถวาย ไม่รู้คือประตู
กัดซ้อนไปอย่างดีแซ่บมากครับผมสุดยอด อื้อหือ
อยู่ห้อง
ผักรวมเลยผมนี่
ใจ
เดี๋ยวนี้
แต่รถที่สามแบบนี้ หลังหลังหนึ่ง
มีสีหญิงสวย อื้อหือ นุ่ม หอม เดี๋ยวครับกินแบบจังหน่อยครับแซ่บ เนื้อเนื้อเนื้อ
เออหมด
อื้อหือ หือ สุกเสียข้าวแล้วมันหอม เอาคำไหนเจอคำนั้นเลย สุดยอด ซุปเทพ ครับ